ครับ ผมวัฒนา ผาทอง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับ ก็วันนี้ได้ออกมาตรวจสภาพถนน และตรวจฮับถนนตี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ฮับผิดชอบอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะรณรงค์หื้อปี้น้องจาวบ้านเฮาในจังหวัดแพร่ ได้มีกระบวนการมีส่วนร่วมในการเป๋นเจ้าของถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ตวยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอความกรุณาและขอความร่วมมือกับปี้น้องจาวบ้านเฮาในจังหวัดแพร่ หรือผู้ทำธุรกิจประกอบการต่างๆ นะครับ เพราะถนนเฮาก็มีน้ำหนักบรรทุก มีพิกัด มีกรอบอยู่นะครับ ว่าก็ควรจะบ่บรรทุกเกินนะครับ เกินพิกัดต๋ามกฎหมายของทางหลวงท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นในถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ย ถ้าเป๋นรถพ่วงห้าเพลา ก็น้ำหนักก็ต้องบ่เกิน 47 ตันนะครับ หรือรถหกเพลาก็น้ำหนักก็บ่เกิน 53 ตันนะครับ ซึ่งถ้าหากเกินนักกว่านี้แล้วเนี่ย ก็จะทำหื้อถนนเฮามีอายุก๋านใจ๊สั้นนะครับ ซึ่งโดยงบประมาณเนี่ย ในบางเตื้อ ตางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ก็ต้องไปร้องขอจากตางสำนักงบหรืองบอุดหนุนโดยตรง ซึ่งบางเตื้อเฮาก็บ่ได้ต๋ามความต้องก๋านของเฮา เพราะฉะนั้นเฮาจะเยียะจาใดตี้จะยืดเวลาก๋านใจ๊ถนน หื้อได้ใจ๊ประโยชน์ได้เมินตี้สุด ก็ต้องขอความร่วมมือจากปี้น้องเฮานะครับ ซึ่งกฎหมาย ถามว่ากฎหมายมีก่อ กฎหมายมีครับ ซึ่งโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และก็โดยปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ย เป๋นเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบท สามารถที่จะดำเนินการต๋ามกฎหมายนะครับ มีโทษได้ แต่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ท่านอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ เฮาก็บ่อยากจะได้ใจ๊กฎหมายนั้น ก็เลยถือว่ามาจ้วยกั๋นรณรงค์ใจ๊ถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่หื้อถูกต้อง บ่หื้อน้ำหนักเกินนะครับ เพื่อจะยืดอายุก๋านใจ๊งานของถนน หื้อปี้น้องบ้านเฮาได้ใจ๊เหมินๆ ครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าตวยครับ ในความร่วมมือครับ ขอบคุณครับ